สวัสดีจ้า วันนี้ป้าสวจะพามาเที่ยวในเมือง Tampere นะ มาดูโบสถ์กัน โบสถ์สวยๆในเมือง Tampere มี 3-4 แห่งเดี๋ยวพาไปดูเลยจ้าไปเราไปกันเลยอยู่ด้านหลังสมใจ
เอาภาคต่อ
ไปเลยจ้า อันนี้เป็นโบสถ์ในเมือง Tampere นะ สวยๆ เป็นสถาปัตย์ทำด้วยหิน เป็นโบสถ์เก่า ประมาณ 200-300 ปีแล้วแหละ อยู่กับเมือง Tampere มานานแล้ว นี่เลยจ้าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เขาบอกว่าโบสถ์นี้เป็นที่เลื่องลือในด้านสถาปัตยกรรมในด้าน ฝาผนังจิตรกรรมที่สวยงาม เราก็ไม่รู้ว่าสวยงามตรงไหน สาวใจเคยเข้าไปไหม
ไม่ค่ะ
สายใจยังไม่เคยเข้าไปเลย
อืม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ไม่รู้ว่าเขาปิดเปล่านะ ถ้าปิดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดบางทีเขาปิดป้าก็ยังไม่รู้ว่าเขาปิดหรือไม่ปิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เข้าไปดูกัน เข้าไปดูกันข้างใน ว่าจิตรกรรมฝาผนังมันสวยแค่ไหน อันนี้เขาปลูกดอกไม้ หน้าโบสถ์ด้วยสวยงามอร่ามตา แล้วก็มีดอกไม้สีม่วงๆเต็มไปหมดเลยละจ้ะ เป็นหินนะ เขาสร้างด้วยหินนะ โบสถ์เนี้ย เห็นไหม เป็นหินทั้งโบสถ์เลยอ่ะ เป็นหินสร้างด้วยหิน เป็นหินทั้งหลังเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาปิดหรือเปล่า เราไปทางนู้นสาวใจปะสาวใจ เดินที่
เอา
เอาสาวใจไม่พาทัวร์เลยวันนี้ โอ้โห พาทัวร์หน่อยสิ นี่ไง เห็นไหมเนี่ย เป็นหิน
ก็เห็น
เนี่ยทำด้วยหิน เป็นหินก้อนใหญ่ๆเลยนะ
หินก้อนใหญ่ๆเลย
หินก้อนใหญ่ๆเลย ทำด้วยหิน สวยมากเลย เป็นสถาปัตยกรรม เป็นโบสถ์ของนิกายอาร์ตอดอก ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 บอกผิด ไม่ใช่อาร์ตอดอก เป็นลูเทอร์ ที่นี่เขานับถือแบบลูเทอร์นะ เขาไม่ใช่ของอาร์ตอดอก เนี่ยจ้ะ ด้านนี้ โอ้ แสดงว่าปิด เข้าไม่ได้มั้ง สาวใจ
เขาปิดมั้ง
น่าจะปิดอะมั้ง
ปิด
น่าจะปิดอะจ้า สรุปว่ามันปิดนะ เข้าไม่ได้ เพราะว่าเขาเขียนว่า private อยู่ก็เลยเข้าไม่ได้ เดี๋ยว ดูแต่ข้างนอกไปก่อนละกัน ข้างนอกของโบสถ์อะสวยมากเลยสถาปัตยกรรมของเขา สวยมากๆเลยข้างนอกทำด้วยหินทั้งหมดเลยทั้งกำแพงโบสถ์แล้วก็ ตัวโบสถ์สาวใจ
อืม
สวยไหมโบสถ์อ่ะ
สวยค่ะ เขาไม่ให้เข้าร
สาวใจรีวิวหน่อยทำไมเขาไม่ให้เข้ามันเป็นเพราะอะไร
โอกาสหน้าเพราะว่า โคโรนาไง
อ๋อเป็นเพราะโคโรนาเขาเลยไม่ให้เราเข้าไปข้างใน
รอโอกาสหน้าค่อยมา
ใช่ เพราะว่ามันปิดอยู่แล้วเขาเขียนว่ามันเป็น private มันก็เลยเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว ค่อยมาดูกันวันหลัง ว่าข้างในเป็นยังไง แต่ตอนนี้ดูข้างนอกไปก่อน ดูข้างนอกไปก่อนว่าความสวยข้างนอกมันเป็นยังไง สวยมากเลย เป็นสถาปัตยกรรม ที่งดงามมาก สวยมาก ก็เหมือนวัดเก่าๆบ้านเราอ่ะ อันนี้มันก็เป็นโบสถ์เก่าๆ แต่อันนี้เป็นของนิกายลูเทอร์เขา เพราะว่าคนฟินนะส่วนมากอ่ะจะนับถือนิกายลูเทอร์ โบสถ์ ก็จะออก มา แบบนี้แหละ ลักษณะแบบนี้สถาปัตยกรรมแบบนี้สวยงามมาก มาก มีผู้บ่าวมานอนอาบแดดแล้ว ไปไหนก็เจอแต่ผู้บ่าว อาบแดดกันให้ดำกันไปเลยอะว่างั้นน่ะดำกันไปข้างหนึ่งเลย แหมคิดดูอะหน้าโบสถ์อะมีผู้บ่าวมานอนอาบแดดอะ โอ้โห สวยงามอร่ามตา สวยงามมากเลย สวยจริงๆ นี่คือโบสถ์ที่หนึ่งของเมือง Tampere นะ เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ที่สองกันว่ามันเป็นยังไง เราจะไปดูกัน นี่บริเวณรอบๆของโบสถ์บริเวณรอบๆของเมือง สวยมากเลย ฮะ
หอมมาก
จ้า อันนี้ก็จะเป็นตึก เก่าๆ ตรงนี้เป็นโรงเรียน ด้านนี้เป็นโรงเรียนเป็นตึกเก่าๆ ดอกกุหลาบหน้าโบสถ์สวยไหม
หอมหอม
สวย นี่จ้า นี่เป็นตึกข้างบนเป็นอพาร์ตเมนต์นะ คนอยู่อาศัยได้ อันนี้เป็นในเมือง Tampere เลย ใจกลางเมือง Tampere เซ็นทรัลเกตกุ สาวใจ
จ้ะ
ว่ายังไง
หอมดอกไม้
หอมดอกไม้ สาวใจคนสวย เดี๋ยวเธอพึ่งต่อย <laughs> พึ่งต่อยหน้าสาวใจ สาวใจจะรู้สึก สาวใจ สาวใจคนงาม เอาสิ เดี๋ยวเราจะมาดูโบสถ์ที่สองกันนะ โบสถ์ที่สองแถวนี้เขาเรียกว่าบาเฟลิซาเฟ อะไรนะ Finlayson แถวนี้เมื่อก่อนเป็นโรงงานฝ้ายโรงงานฝ้ายเป็นโรงงานทอผ้าเก่า อ๋อเขาก็จะมีโบสถ์อยู่ตรงนี้หนึ่งโบสถ์สวย เดี๋ยวเรามาดูโบสถ์กัน เนี่ย อันนี้เป็นโบสถ์ประมาณสร้างพ.ศ.ประมาณ1939 ถึง 1940 โบสถ์อันนี้เป็นโบสถ์ใหญ่ชื่อโบสถ์ อะไร Finlayson Church Finlayson Church เป็นไอ้นี่เหมือนกัน เป็นสถาปัตยกรรมของ ลูเทอร์เหมือนกัน เพราะว่าคนฟินจะนับถือลูเทอร์นิกายลูเทอร์ แต่โบสถ์นี้วันนี้ไม่ปิดเข้าได้อยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าข้างในสวยไหม สาวใจ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันหน่อยไหม เพราะว่าข้างในจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูว่า เขาเป็นยังไงข้างใน แต่ข้างนอกสวยมาก ข้างนอกเป็นสถาปัตยกรรม เก่าๆ โบสถ์เก่าๆ สร้างด้วยอิฐแดง อิฐมอญดีมากสมใจที่บอก คนแก่ลืม <laughs> เนี่ยเขาสร้างด้วยอิฐมอญนะ อิฐแดงทั้งโบสถ์เลยทั้งหลังเลยอะ สวยมากเลย เนี่ย วันนี้ท้องฟ้าสวย อิฐสีแดงตัดกับ ท้องฟ้าสี คราม สวยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยสาวใจ สาวใจไปดูข้างในหน่อยสิสาวใจพาเข้าไปดูข้างในหน่อย ว่าข้างในเป็นไง ไปดูข้างในหน่อยดิ
นี่ไง
ข้างในเป็นไงไปสาวใจพาทัวร์
สร้างเยอะ
พาทัวร์เข้าตรงไหน สาวใจประตูไหน
เข้านี่ ไม่รู้เหมือนกัน
เข้าไปเลยสาวใจ เข้าไปเลย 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 เข้าได้ไหม เข้าไปเลย อย่าเสียงดังก็แล้วกันเข้าไป ข้างในเขาเป็นยังไง นี่คือข้างในอะจ้ะ ข้างใน เราเข้ามาเราก็ต้องเคารพสถานที่เขาหน่อยนึง เพราะว่าเขาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็เข้ามา ดูข้างใน แต่เมื่อกี้เราไม่ได้เข้าไปโบสถ์นั้น เพราะว่าเขาปิดนะ แต่โบสถ์นี้เขาไม่ปิด เราก็สามารถเข้ามาข้างในได้ ข้างบน เป็นโดม ทำด้วยไม้ ข้างนอก เป็นอิฐทั้งหลังเลยจ้า ก็อันนี้ ข้างนอกจะสวยงามแต่ข้างในก็ไม่มีอะไรพิเศษมาก ก็เป็นธรรมดาเหมือนโบสถ์ทั่วไป เนอะสาวใจอย่างนั้นเราก็ออกไปเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ที่3กัน ว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบไหนเนาะ ไปสาวใจไปสาวใจพาไป เดินไปแต่แถวเนี้ยนะเมื่อก่อนมันเป็นอะไรสาวใจรู้เปล่าแถวเนี้ย
ไม่
แถวนี้เมื่อก่อนเป็นโรงงานฝ้าย
อืม
โรงงานฝ้ายเก่าเป็นโรงงาน ทอผ้า
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ฟิลิซันเนี่ยที่เราจะไปทางเนี้ย มันก็เลยตึกแถวนี้มันก็เลยจะเป็นเหมือน
ฟิเลซันฟิลาซัน
ไม้ เนี่ยฟิเลซัน ตึกแถวนี้มันก็เลยจะเป็นเหมือนไม้
อืม
สถาปัตยกรรมที่การสร้างก็จะเป็นไม้ สร้างด้วยไม้ ต่างๆ ไปสาวใจเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ที่3กันเราเดินไป ไปเลยสาวใจพาไปสาวใจ ไปเลยไปเลย มาต่อกันโบสถ์ที่3จ้ะ โบสถ์ที่3เป็นโบสถ์ คล้ายๆที่ประเทศรัสเซีย จะเป็นสไตล์เดียวกันการสร้าง เป็นอาร์ตด็อก อันนี้เป็นนิกายอาร์ตด็อก แต่ก็คงจะเข้าไปข้างในไม่ได้หรอกนะเพราะว่า มันปิด โคโรนาเมื่อกี้เห็นแล้วด้านหน้า มันปิดอะจ้ะ ก็เลยเข้าไปไม่ได้ อันนี้สร้างด้วยอิฐแดงเหมือนโบสถ์เมื่อกี้ที่เราไปถ่ายกันตรงฟิลิซัน อันนี้ สร้างด้วยอิฐแดงข้างหลังเหมือนกัน อายุก็พอๆกันละ200-300 ปี เป็นโบสถ์ที่อยู่ในเมือง Tampere ใจกลางเมือง Tampere Keskus หรือเซ็นทรัล ตรงเซ็นทรัลของเมือง Tampere เป็นโบสถ์ที่ สวยงามอีกหนึ่งหลังเป็นสถาปัตยกรรมอีกหนึ่งอย่าง สวยเหมือนบ้านเราวัดที่สร้างต่างๆของวัดบ้านเราก็เหมือนกันที่นี่เขาก็เหมือนกันการสร้างการอะไร การ ใช้วัสดุ ต่างๆ ก็จะพิเศษหน่อยก็คือจะให้มันแน่นหนาแข็งแรงเพราะสมัยก่อนเป็นสมัยสงครามคนก็จะ เวลามีอะไรต่างๆเกิดสงครามคนเขาก็จะมาหลบกันอยู่ในโบสถ์อะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็ต้องไปค้นประวัติกันดูอีกทีนะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ป้าก็ไม่ใช่ผู้รู้ก็พูดให้ฟังได้แบบคร่าวๆเดี๋ยวจะลงรายละเอียดใต้คลิปไว้ให้ จ้า ว่าเป็นยังไง ว่าโบสถ์นี้ เป็นยังไง ลงรายละเอียดใต้คลิปไว้ให้นะ อันนี้เป็นไฮไลท์ของเมือง Tampere ก็คือโบสถ์ในเมือง Tampere ที่เป็นไฮไลท์ของเมือง Tampere โบสถ์สวยๆวันนี้พามาดูกัน 2-3 โบสถ์จ้า โอเคจ้าเข้าไปข้างในไม่ได้นะจ้าเพราะปิดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ดูข้างนอกกันไปก่อนนะ วันนี้อากาศดี โอเคจ้า ความสวยของโบสถ์ เขาปิดนะเราก็เข้าไปไม่ได้ข้างในเพราะฉะนั้นก็ดูไม่ได้ก็ดูข้างนอกดูความสวยเฉพาะข้างนอกกันไปก่อน มาเนี่ยให้ดูความสวยความงามของสถาปัตยกรรม ของเขากัน นี่จ้าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ โบสถ์สวยๆของเมือง Tampere อันนี้ชื่อว่าโบสถ์อเล็กซานดา กีรโกนคนที่นี่เขาเรียกโบสถ์เขาไม่เรียก church นะเขาบอกกีรโกนภาษาฟินก็คืออเล็กซานดากีรโกน เป็นโบสถ์ ที่อายุ เก่าแก่เหมือนกัน สถาปัตย์การสร้างก็คือจะเหมือนกัน เป็นสร้างด้วยอิฐแดง หลังคาโบสถ์จะเป็นสีเขียว เป็นยอดโดมสูง สร้างอย่าง สวยงามเหมือนกันวันนี้ท้องฟ้าสวย ตัดกับโบสถ์สีเขียว ข้างหน้าจะมีน้ำพุเมื่อก่อนมันจะเป็นลานดอกไม้นะตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มี เด็กๆก็จะมานั่งเล่นกันเต็มเลยเป็นลานดอกไม้ น้ำพุ วันนี้อากาศร้อน ประมาณ22องศา23องศาร้อนมากเลยอะ วันนี้ เห็นไหมคนที่เขา เป็นพวกนักวาดรูปอะไรล่ะ พวกอาร์ตอะไรเนี่ยเขาก็จะมานั่งวาดกันนะ เพราะว่ามันอากาศดีๆมันก็จะสวย สวยมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันแล้วกันเพราะว่าข้างในไม่รู้เขาให้เข้าหรือเปล่าเพราะช่วงนี้มันโคโรนาเขาก็ไม่ให้เข้าอ่ะนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกันเกือบทุกโบสถ์แหละ แต่เข้าไม่ได้มันก็จะเหมือน ปิดไงเขาก็จะได้ไม่มีการเหมือนให้คนมาชุมนุมอะไรประมาณนั้นไง ก็เลยเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเราดูก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าข้างในเป็นยังไง รูปลักษณ์ของเขาเป็นยังไงกันด้านใน ไปดูข้างในกัน ว่า เป็นยังไงกันบ้างข้างในจะสวยแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โบสถ์ตรงนู้นน่ะที่เป็นหินน่ะเป็น castle ตรงนู้นน่ะจะสวยข้างในจะสวยมากเลยเพราะเคยเข้าไป แต่ ตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูข้างในกันหน่อยนึง ว่า เป็นยังไงด้านใน เนาะ นี่จ้าเข้ากันไปเลยจ้าไปดูข้างใน ว่าข้างในเป็นยังไง สถาปัตยกรรมด้านใน แต่ก็มีคนมานะเพราะที่นี่เขาก็จะมัน เป็น นิกายลูเทอร์ วันนี้ก็มีอะไรกัน อ๋อ ก็มีมาทำพิธีกันนิดหน่อยเพราะว่าเราก็จะไม่เข้าไปรบกวนเขาหรอกแต่เราก็จะดู ลักษณะโบสถ์ว่าเป็นยังไง โอเคจ้ะอันนี้คือด้านในนะ ด้านในโบสถ์งั้นเอาแค่นี้ก่อนเพราะเขามีทำพิธีอะไรกันอยู่ที่ด้านใน เนาะ สถาปัตย์ของโบสถ์ที่นี่แล้วเขาก็สร้างด้วยอิฐแดงนะส่วนมากจะเป็นอิฐแดง แล้วที่เป็นไม้มันก็มีนะถ้าเกิดเก่ามากๆก็เขาจะใช้ไม้กันนะเนาะแต่ทีนี้ที่นี่ มันรูปทรงก็จะเหมือน ของหลายๆประเทศของยุโรปอะ เป็นรูปแบบเดียวกัน ในการสร้างใช้อิฐแดงสร้าง ก็จะสวยมากเลยอะ นี่จ้า ยอดโบสถ์อันสูงตั้งงาน สูงเสียดฟ้าเลย ลักษณะของโบสถ์ ก็จะเป็นโดมแหลมๆแล้วก็ กว้างอยู่นะด้านในก็กว้างอยู่เมื่อกี้ที่เข้าไป แต่ก็ ไม่กล้าอยู่นานเพราะว่าเขา มีทำพิธีกันอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเราก็ออกมาข้างนอกให้ดูข้างนอกว่าข้างนอก สวยงามขนาดไหน สถาปัตย์จะเป็นคล้ายๆกันเมื่อกี้เราไปมา3โบสถ์อะเนาะ โบสถ์แรกก็จะเป็นหินโบสถ์ที่2ก็จะเป็นเหมือนอิฐแดง โบสถ์ที่3ก็อิฐแดงเหมือนกันละอันนี้ โบสถ์ที่4ก็อิฐแดงอีกนั่นแหละ อันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์ในเมือง Tampere ที่โบสถ์มีอยู่ 3-4 โบสถ์ที่สวยๆเดี๋ยววันนี้เราก็ จบคลิปรีวิว โบสถ์สวยๆของเมือง Tampere กันไว้ Tampere กันไว้แค่นี้ก่อนนะ วันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปใหม่ๆต่อไป ว่าจะทำคลิปอะไรกันดี วันนี้จบด้วยภาพสวยๆโบสถ์สวยๆของเมือง Tampere ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าสวด้วยนะ ไปละจ้า bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ bye bye จ้า